สวัสดีค่ะเด็กๆ พร้อมที่จะเรียนวิชาภาษาไทยกันหรือยังคะ แต่ก่อนอื่นเรามาฟังเพลงช้างกันก่อนนะคะ
เย่ คราวนี้ใบโบกใบบัว ก็มาเต้นและร้องเพลงช้างให้เราดูได้เหมือนเคยแล้ว อ้าว
ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวยาวเรียกว่างวงมีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างามีหูมีตาหางยาว ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวยาวเรียกว่างวงมีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างามีหูมีตาหางยาว ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวยาวเรียกว่างวงมีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างามีหูมีตาหางยาว
เด็กๆ ฟังเพลงช้างกันไปแล้วนะคะ วันนี้คุณครูมีแบบฝึกหัดท้ายบทเรียนเรื่องใบโบกใบบัว มาให้นักเรียนฝึกทำกัน นักเรียนพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเลย
สวัสดีค่ะน้องๆ อ่านเรื่องใบโบกใบบัวของภาษาพาทีบทที่1เรียบร้อยแล้ว เราลองมาฝึกทำแบบฝึกหัดกันนะคะ ไปกันที่ข้อแรกก่อนเลยนะคะ ข้อที่1ใบโบกและใบบัวคืออะไรกอไก่ ต้นไม้ ขอไข่ สัตว์ คอควาย แมลง งองู สิ่งของ เราไปดูเฉลยกันนะคะ ไม่ยากเลยข้อนี้ คำตอบที่ถูกต้องก็คือขอไข่ สัตว์ ใบโบกใบบัวก็คือช้างนะคะ ช้างก็ถือว่าเป็นสัตว์นั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ตอบถูกกันหรือเปล่า เราไปต่อกันที่ข้อที่2กันเลยนะคะ ข้อที่2งวงเป็นอวัยวะที่ทำหน้าที่อะไร กอไก่ พ่นน้ำ ขอไข่ หายใจ คอควาย กินอาหารงองู ส่งอาหารเข้าปาก ถ้าคิดคำตอบออกแล้วเราไปดูเฉลยกันเลยนะคะ งวงเป็นอวัยวะที่ทำหน้าที่สำหรับหายใจค่ะ ขอไข่ถูกต้องนะคะ คงถูกกันไปหลายคนเลยสิคะ เก่งมากๆเลย ไปต่อกันที่ข้อที่3นะคะ ข้อที่3 ใบโบกและใบบัวแตกต่างกัน ตรงกับตัวเลือกใด กอไก่ ใบโบกมีงา ใบบัวไม่มีงา ขอไข่ ใบโบกตัวใหญ่กว่าใบบัว คอควาย ใบโบกมีงวงยาวกว่าใบบัว งองู ใบโบกหางยาวกว่าใบบัว ข้อนี้ยาวหน่อยนะคะ คิดกันเสร็จหรือยังคะ เราไปดูคำตอบกันเลยนะคะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือกอไก่ ใบโบกมีงา ใบบัวไม่มีงานะคะ ใบโบกเป็นช้างเพศผู้นะคะ จะมีงา ส่วนใบบัวเป็นช้างเพศเมียไม่มีงานะคะ ข้อนี้ยากนิดนึง เพราะว่าอ่านกันค่อนข้างยาวนะคะ เราลองไปต่อกันข้อต่อไปเลยค่ะ ข้อที่4 ช้างเพศผู้เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอะไร กอไก่ ช้างพลาย ขอไข่ ช้างผู้ชาย คอควาย ช้างพัง งองู ช้างผู้หญิง คงจะเสร็จกันแล้วนะคะ ไปดูคำตอบกันเลยค่ะ ช้างเพศผู้ เราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าช้างพลาย ตอบข้อกอไก่นะคะ ไปต่อกันเลยนะคะ ข้อที่ 5 ช้างพัง มีความหมายว่าอย่างไร กอไก่ ช้างพลาย ขอไข่ ช้างผู้ชาย คอควาย ช้างเพศเมีย งองู ลูกช้าง ข้อนี้ไม่ยากเลยนะคะ คำตอบก็คือ ช้างเพศเมีย ช้างพัง ก็คือช้างเพศเมียนะคะ ข้อต่อไปค่ะ ข้อที่ 6 จมูกของช้างเรียกว่าอะไร กอไก่ งา ขอไข่ หาง คอควาย ใบหู งองู งวง ไปดูคำตอบกันเลยค่ะ จมูกของช้าง เราเรียกว่างวงนะคะ ค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ข้อที่ 7 เขี้ยวสีขาวที่อยู่ใต้งวงของช้าง เรียกว่าอะไร กอไก่ งา ขอไข่ หาง คอควาย ใบหู งองู งวง ข้อนี้ก็ไม่ยากนะคะ เขี้ยวสีขาวๆที่อยู่ใต้งวงของช้าง เราเรียกว่างา ตอบข้อกอไก่นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ทำถูกกันหมดหรือเปล่า ถ้าใครทำถูกหมดก็เก่งมากเลยนะคะ ส่วนถ้าน้องคนไหนยังทำไม่ถูก ให้ลองกลับไปอ่านเรื่องบทที่ 1 อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วลองกลับมาทำแบบฝึกหัดใหม่นะคะ แบบฝึกหัดไม่ยากเลย ต้องออกข้อสอบแน่ๆนะคะ แบบนี้ ก็ถ้าน้องๆคนไหนอยากเก่งภาษาไทย อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เราก็จะไม่พลาดแบบฝึกหัดต่างๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
ภาษาไทยไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆฝึกอ่านและทบทวนกันบ่อยๆนะคะ